นะ
สาม
เออ
สองอ่ะจริงๆวันนี้ต้องยืนสัมภาษณ์คู่กับน้องใช่ไหมคะ
อ่ะ เออ เออพูดตัวแทนน้องหน่อยเนาะวันนี้สปิริตน้องบนเวทีก็เออสุดยอดเหมือนกันวันนี้
เออ
ก็แอบเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าจริงๆน้องเขาก็ป่วยมาประมาณสองวันได้ละ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยงานอะไรเงี้ยสปิริตเขาก็ก็สู้เนาะใจเขาก็สู้อะไรเงี้ยค่ะ จนถึงแบบจบงานก็ถือว่าเก่งมาก
อืม
เขาป่วยเป็นอะไรอ่ะ
ๆเอ่อเหมือนกับว่าติดเชื้อในลำไส้ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นมาจากอาหารที่ทานอะไรเงี้ย
อันนี้คือไปเช็คกับคุณหมอมาแล้วใช่
แล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
ไหมคะ อ๋อ
แต่วันนี้ก็สปิริตน้องก็ยังแบบว่ายอมขึ้นเวทีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
คุณหมอไม่ได้
เวทีน้องก็แสดงอาการอยู่ใช่ไหมว่าแบบเหมือนจะไม่ไหวบาง
เออ คือหลัง
เอ่อจริงๆตอนช่วงร้องเพลงก็ยังยังไม่มีอาการเท่าไหร่แต่ว่าช่วงเล่นเกมหลังๆมาก็ก็เริ่มเริ่มที่จะเห็นอาการนิดหน่อยบ้างแล้วค่ะ
อืม อันนี้ทางคุณหมอก็สั่งให้พักไหมคะหรือว่าลุยงานต่อได้
เอ่อจริงๆไม่ได้ไม่ได้สั่งให้พักแต่ว่าก็คือให้ดูในเรื่องของอาหารการทานแล้วก็ให้ทานยาอย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะยาที่จะต้องทานเอ่อแก้ติดเชื้อ
อ่า อืม
เออ ก็คือเหมือนต้องพักหาหาพักนิดนึงให้ให้อาการมันเบาลงอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืมจริง
อ่ะพัก
จริงๆวันนี้เราได้ห้ามน้องไหมว่า
เออถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนอะไรอย่าง
ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องมา
เออจริงๆทุกคนค่ะทุกคนรวมถึงทั้งบอสทั้งกองอะไรเงี้ยก็ถามว่าแบบน้องไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็
งี้ อืม อืม
อืม
คือสามารถแบบแจ้งได้อะไรเงี้ยแต่คือน้องเขาก็ใจสู้เขาไหวใช่ใช่
อืม อ่ะ
ก็โอเคเนาะก็อัปเดตแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ฟ้าเดี๋ยวไปดูน้องต่อ <laughs> อ่ะเอามาถึงเรื่องของเราพี่ฟ้า
<laughs> เรื่องของเราอ่ะล่าสุดทำ
ค่ะ
เออ
สนามบินแตกเลยนะคะที่เวียดนามค่ะ
เออค่ะ
feel นั้นยังไงคะอิงฟ้า
เออ
ก็ก็มีน้ำตาแตกไปเหมือนกันนะตอนแรกคือหนูก็ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนั้นคิดว่าน่าจะประมาณแบบอ่ะยี่สิบ
อ่า อืม อืม
สามสิบอะไรเงี้ยแต่คือณตอนนั้นก็คือแบบเยอะมากน่าจะหลายร้อยคนที่ที่อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
ซึ่งเขาก็ตะโกนชื่อเราแบบอิงฟ้าอิงฟ้าชาล็อตชาล็อต
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยก็ก็ดีใจค่ะโดยเฉพาะเหมือนแบบตอนที่เราทำกิจกรรมเขาก็มาดูอยู่ห่างๆมีขับรถตามด้วยแล้วก็มีแบบเขียนภาษาไทยใส่กระดาษซึ่งเราเออมันเป็น moment ที่แบบน่ารักมาก
อ่า เออของ
เป็น moment ต่างประเทศครั้งแรกที่ทำให้แบบเราน้ำตาแตกเลยใช่ไหม
ๆดูไม่คิดว่าแบบโหแบบไม่คิดว่ามันจะมาไกลได้มากขนาดนี้เหมือนเขาเ
อ่า
อืม
หมือนเขาชอบเพราะว่าเราแบบบ้านเขาก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่อง แอล จี มากสักเท่าไหร่อะไร
อืม
อืม
เงี้ยเหมือนแบบ
อืมอืม
พอเห็นเราเป็นนางงามด้วยเพราะว่าคนที่เวียดนามเขาชอบดูนางงามอยู่แล้วอะไรเงี้ยเห็นว่าเราแบบเป็นตัวแทนของกลุ่ม
อ่า
แอล จี บี ที คิว เลยเขารู้สึกแบบภูมิใจอยากสนับสนุนอิงล็อตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม มันใจฟูเลยไหมคะอิงฟ้า
ฟูมากฟูมากค่ะ
เออ
บอกแต่ละกิจกรรมนี่คือแบบว่าโอ้โหหลากหลายมากกิจกรรมอัดแน่นเลยนะที่ไปรอบนี้
อืม
แน่นค่ะ
เออ
เออ
บอสบอกไปเที่ยว
เออ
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 แต่
การต้อนรับ
ตอน
ไม่ชิลเหรอ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะอิงฟ้าการต้อนรับเขาจัดเต็มขนาดไหนคะที่นั่น
เออ
ก็เอ่อ exclusive หลายอย่างค่ะทั้งอาหารการกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่แล้วก็ไปเรียนรู้แบบประวัติศาสตร์บ้านเขาแต่ละสถานที่อะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อืมอืม อืม
ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ happy กับทริปนี้เหมือนกันกลับมา
อืมการไปเวียดนามอืมการไปเวียดนามในครั้งนี้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษที่เวียดนามไหมคะ
หลายอย่างนะคะอันดับแรกเหมือนจะชอบแบบเพื่อนๆนางงามบ้าน
อืม
อ่
เขาที่มาร่วม
อืม
า
กิจกรรมด้วยกันทุกคนแบบน่ารัก
อ่าอ่า
nice มาก
อ่า
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ชอบสถานที่ที่แบบไปเที่ยวไปทานอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่าบรรยากาศที่นู่นกับที่นี่ก็ยอมรับว่าแบบบางที่มันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็
มีได้เรียนเออ
อะไรนะ
มีได้เรียนรู้ภาษาอะไรเวียดนามแบบว่าเล็กๆน้อยๆให้แฟน
เออ เออเห็นเห็นเห็นบอก
มี
คลับสอนนะ
มีกิมมิกด้วยนะที่
ก็มีประมาณแบบสองได้ได้สองสามประโยคก็ต้องบอกภาษาเวียดนามค่อนข้างที่จะแบบฟังฟังออก
เออ เออ
เออ
ยากนิดนึง
อืม
ได้ใส่ชุดอ่าวใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
เออชุดด้วย
เออเป็นไงบ้างคะ
เออ
ชุดของอ่าวใหญ่ ซึ่งเป็นชุดห้องเสื้อที่แบบใหญ่ที่สุดในเวียดนาม
อืม
ใช่ค่ะ ชุดหนักมาก ชุด
เออ
กี่กิโลบาง
ประมาณแบบ เฉพาะหัวประมาณ สิบกว่าโลค่ะ
อ๋
โอ้เฉพาะหัว
หัวสิบกว่าโล
อ
นะ
ใช่ แล้วชุดก็น่าจะประมาณสามสิบกว่าโลได้ มันหนักมากหนักมากจริงๆค่ะ
เออ
แต่ว่าภาพที่เราเห็นตอนที่เราเดินอะไรเงี้ยมันสวยสวยจนแบบ
อ่า
ดีใจได้ที่ได้ใส่ค่ะ เป็นเกียรติมาก
เห็นบอกว่าตอน fitting นี่คือบอกโอ้โหตื่นตาตื่นใจกันหมดเลยแต่ละคนเพราะว่าชุดแต่ละคนนี่อลังการมาก
ก็ดีไซน์ดีไซเนอร์ของคนที่เวียดนามอะค่ะเขาเขาจะมีภาพแบบในหัวค่ะจะจะต่างจากที่อื่นก็คือชุดอย่างที่ทุกคนเห็นเลยชุดราตรีชุดบนเวทีอะไรเงี้ยก็สวยงามทุกชุดเลย
อืมอืม อืม
แล้วทุกคน top สิบก็คือได้ลองใส่ก็ชอบมากๆ
มันมีความขลังมีอะไรไหมฮะ
เออ
รู้สึกไหมฮะ
เออเราได้ใส่แล้วรู้สึกยังไง
แบบ
เออ
ไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่จะได้ใส่ไงเออ
เอาจริงๆตอนนั้นน่ะ
รู้สึกค่ะก็รู้สึกก็รู้สึกดีใจ
อืม
ยิ่งตอนที่หนูแบบเดินลงมาเสร็จแล้วก็เห็นภาพเห็นวิดีโอที่เราแบบดูย้อนหลังอะไรเงี้ยก็ก็
เออ อืม
ก็ happy มาก
แล้วพอทราบถึงราคาไหมว่ามันเป็นแบบชุดราคากี่หลักอย่างนี้ที่เราได้ใส่
เออเขาบอกว่าจุกอยู่เหมือน
เออ
ยังไ
กัน
กี่หลักครับประมาณเท่าไหร่ฮะ
ง
ๆชุดหนูน่าจะประมาณล้านกว่าบาท
โอ
อืม
ใช่ค่ะล้านกว่าบาท
้
เป็นชุดที่ราคาแบบ
ใช่แต่ว่าชุดน้องๆก็คือแบบเอ่อสี่แสนถึงห้าแสน
หนัก
up ทั้งหมดเลย
โอ้ของเราล้านเลยตอนใส่ก็คือเกรงเลย
ใช่ค่ะ เก่งเพราะว่าเดินไม่ไปค่ะหนักมากจริง
<laughs>
เออ
เห็นว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายๆประเทศที่เราจะต้องไปใช่ไหมคะอิงฟ้า
เออ
ๆเดือนหน้าค่ะไปลาว
เตรียมบุกอาเซียนเตรียมบุกอาเซียนเป็นไงบ้าง
เดือนหน้าก็จะไปลาวละ
อืม
เออ
ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เอ่ออันดับแรกก็เรื่องภาษาใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นภาษากลางที่ต้องใช้สื่อสารกับทุกคน
แต่ภาษาลาวก็ไม่น่ายาก
เออ
ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าน่าจะมีอีกหลายประเทศที่จะต้องไป
อืม
เออเห็นเห็นเห็นบอสกิมกิมมาว่าหลายประเทศก็คือติดต่อเข้ามาตอนนี้
ใช่ค่ะ
confirm สักเท่าไหร่แล้ว
เรื่อง confirm นี่หนูไม่แน่ใจต้องถามบอสอีกทีนึงแต่ว่ารู้ว่ามีประเทศหลายประเทศคือมี
เออ
คืออิงล็อตไปไกลมาก
อ่า
อืม
ใช่ค่ะมันไปแบบเอ่อเม็กซิโกไปเอ่อลาวไปเวียดนามไปอินโดไปอเมริกาก็มีค่ะไปหลาย
อ่า อ่ะ
อืม
ไปแบบกระจายไปหลายที่อะไรเงี้ย
ก็คือข้ามจากเอเชียไป
ใช่
ระดับยุโรปไประดับอเมริกาอ๋อ
บราซิลก็มี
เตรียมสนามบินแตกทุกที่หรือยังครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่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 กล้าคาดหวังเลยค่ะ แต่ว่าขออย่างน้อยก็แบบแค่แค่มีคนมารับก็ดีใจแล้วจะมากจะน้อยก็ก็ไม่เป็นไร
เออ อืมงานมันแน่นมันชุกขนาดนี้อิงฟ้ามันกลัวจะมีแบบว่าผลกระทบกับการที่แบบเราจะไม่มีเวลาเตรียมตัวในการ
เอา เตรียมตัวไหมาอะไร
อ๋อ
ไปอินโดอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเพราะว่าเวลามันก็ใกล้เข้ามาละ
คนค่อนข้างห่วงค่ะอิงฟ้า
พักผ่อนน้อยด้วยเออ
<laughs>
เอ่ออย่างที่แจ้งไปว่าหลังจากเอ่อจบคอนเสิร์ตเดี่ยวหนูคือวันที่หกสิงหาเราก็จะรับเบรกเอ่องาน
อืม
อ่า
หลายๆอย่างไปแล้วก็
อ๋อต้องอ๋อ
ใช่ค่ะแล้ว
มีปฏิทินเบรกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆก็เริ่มเดือนหน้าก็จะเริ่มเริ่มจางแล้วเพราะว่าจะต้องแบบเตรียมคอนเสิร์ตใช่ไหมคะหลังจากคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บก็จะต้องเตรียมตัวไปอินโดอันนั้นประมาณระยะเวลาประมาณน่าจะเกือบ
อ๋อ อืม อืม
เอ่อสามถึงสามถึงสี่เดือนประมาณนี้ที่จะได้แบบเตรียมตัวเอ่อภาษา performance ทุกอย่างที่ที่แฟนนางงาม
คิดว่าระยะเวลาในการเตรียมตัวของเรามันจะเพียงพอไหม
พอไหม สำหรับตัวเรา
หนูประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพหนูมีเวลาเตรียมตัวแค่เดือนเดียวเอง
อ่
โอ้
ใช
า
่
คิดว่าเออเราเรามีวิชาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
<laughs>
หนูว่ามันอยู่ที่ใจด้วยอ่ะมันอยู่ที่ใจด้วยถ้าสมมติว่าหนูมีเวลาซ้อมเยอะอ่ะแต่ใจมันไม่ได้เรียนไปก็
อืม
อืม
เท่านั้นแต่ถ้าสมมติว่าใจเรามันมุ่งมั่นมันตั้งใจแล้วมันมันทุ่มเทอะเวลาแม้จะเป็นเวลาสั้นๆแต่หนูก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะทำได้
เรียกว่าฟ้าทำการบ้านไหมช่วงเราเราว่างขอทำการบ้านแต่ว่าหลายๆประเทศก็เริ่มเผยเอ่อคู่แข่งเราออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ก็ดูค่ะดูแล้วก็ศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็บาเอ่อเรื่องภาษาอะไรเงี้ยเราก็จะมีให้น้องๆ
อ่า
top five แบบบางทีก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้ฝึกภาษาไปด้วย
อ่ะ พูดถึงอ่ะช่วงระยะสองเดือนเนาะ
ค่ะ
ออกงานทุกวันขอถามถึงรายได้นิดนึงค่ะทะลุหรือยังคะเป้าหมายของเรา
ก็ ก็ก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่พอสมควร
ตอนนี้คุณแม่มีเวลานับพอไหมยัง
คุณแม่คือลอยลำแล้วไม่ต้องทำอะไร ร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ดูบ้านใช่ค่ะ
เออ เออ
ตอน อุ้ย
จ้า
<laughs> ตอนนี้ทะลุสิบ สิบล้านทะลุยังคะตอนนี้
สำหรับหนูเหรอ
ใช่สำหรับตัว
เอาของของของตัวเราก่อนของตัวเรา
ของตัวเรานะ ยังไม่ได้เห็นทั้งหมดค่ะแต่เราก็จะได้เห็นแบบเป็นเป็นรายเดือนอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยยังยังไม่ถึงสิบล้านใช่ค่ะแต่ว่าถ้าองค์รวมทั้งหมดตอนนี้ก็อย่างที่บอสแจ้งไปก็น่าจะแตะยี่สิบล้านได้แล้วค่ะ
โอ
อื้
แต่สิบล้านแล้วพรีเซนเตอร์ก็ยี่ยี่สิบตัว
ม อ่า
อืมหนูว่ายังขับรถไม่เป็น <laughs> แล้วก็ยังไม่มีเวลาไปเรียนก็เลยอาจจะต้องแบบเรื่องรถอาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องต้องมีเนาะในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องบ้านก็ตอนนี้คือโฟกัสที่บ้านแม่ให้เรียบร้อยก่อนใช่ค่ะแล้วก็บ้านตัวเองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะเป็นคอนโดก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อ่า
เพื่อความสะดวก
ตอนนี้บ้านแม่ก็คือ
ว่า
เหลือลงเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวค่ะเป็นบ้านหลังหลังเล็กๆค่ะไม่ได้ใหญ่
อืม
แต่อันนี้คือสร้างตอนที่เราได้มงแล้วหรือว่าสร้างก่อนหน้าหรือว่าอยู่ช่วงไหน
ค่อยๆสร้างมาค่ะคือเพิ่งเสร็จตอนหนูประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เลย
อ่า
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้แบบลง detail แบบเอ่อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
คือเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนที่เราประกวดเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
เอ่อสร้างก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้า
ก่อน
ก็ค่อยๆ
คือสร้าง
หน้านั้นม
เติมมาเรื่อย
มาแล้วก็แบบไม่ได้แบบ
าเออ
ๆเติมมาเรื่อยๆตามจำนวนเงินที่เรามีไงบางทีก็มีเบรกไปบ้างก็มี
เติมมาเรื่อยๆ
แต่มาจังหวะที่เราประกวดเสร็จพอด
เอามีเงินก็เลยทำให้เสร็จสำเร็จ
ี อ่า
ก็เติมเติมได้ไวใช่
เลย
อืม
ค่ะตอนนี้
แล้วอย่างล่าสุดเห็นโพสต์ว่าแบบอุ๊ยกลับไป
เรื่องที่ไปดูบ้าน
ตามกลับ
สุพรรณ
เช่
อ่
เจอห้อง
บ้าน
า
เช่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
า
เออแฟนคลับแบบว่า
ยังไงฮะ
หนูว่าจริงๆอ่ะไม่ได้กลับไปเห็นครั้งแรกหรอกคือกลับไปเห็นหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยชอบไปดูอยากรู้ว่าแบบปัจจุบันมันยังเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็อยากเราอยากให้เขาเห็นแฟนคลับเห็นว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะมันมันคือเรื่องจริงอะไรเงี้ยให้เขาได้สัมผัสไปกับเราว่าอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้คนที่เขากำลังลำบากอยู่อ่ะเขาจะได้รู้ว่าแบบอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะแบบประสบความสำเร็จแบบเราก็ได้
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
อ่า
ใช่อย่าแบบอย่าไปท้อกับมันอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างทุกครั้งที่เวลาแบบขับรถแอบไปดูอย่างเงี้ย
อ่ะไปดู
ยังยังเห็นแบบว่าภาพเด็กหญิงอิงฟ้าอยู่
อ่
ใช่
ตรงนั้นอยู่ไหมคะ
า
โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความทรงจำตรงนั้นมันเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ
อืม
ดู sensitive
เออ จะร้องเหรอ
ใช่
คือมันเป็นความทรงจำที่เราอยู่
เออ
ที่แบบ
นั้นคือแบบมันเป็นความ happy หรือว่ายังไงหรือว่า
เออ
happy happy ค่ะ
หรือว่าความลำบากที่เราต้องอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเป็น
มันเห็นทุก moment เลยใช่ไหมอิงฟ้า
feel ยังไง
ตอนนั้นหนูก็อย่างที่บอกหนูไม่ได้คิดว่ามันลำบาก มันไม่ได้ลำบากเลยค่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้มองกลับไปถึงความเป็นอยู่ตอนนั้นก็คงเรียกว่าลำบาก แต่ตอนช่วงตอนเด็กความทรงจำของเรานั้น
อืม
ตอนนั้นมันมีแต่แบบอบอุ่น แล้วก็เป็นวัยที่เราแบบ
อืม
เอ่อได้อยู่กับครอบครัวแบบครอบครัวจริงๆ
อืม
คือเดือนละสี่ร้อยเมื่อก่อนนี้คือเป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะสี่หรือหกร้อยถ้าหนูจำไม่ผิด
อ่า
เออ
ตอนนั้นก็ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ย ใช่ ก็สงสารแบบพ่อกับแม่ เวลาที่ต้องออกไปขายของข้างนอก ก็เข็นจากบ้านตรงนั้นไปวัดอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นถึงความลำบากก็ถึงทำให้เราแบบมีแรงผลักดันให้เราแบบ กระตือรือร้นในการที่อยากจะทำให้เขาสบายมากขึ้น
อืมสภาพบ้านสี่ร้อยหกร้อยบาทนี่คือยังยังสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหม
มันยังอยู่เหมือนเดิมเลย
เออ
เออ
ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีคนมาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมหมดเลย
เราเขียนอะไรข้างกำแพง
แม้กระทั่งโซ่ที่ใช้คล้องอะไรเงี้ย
เออมีมีมีเขียนเขียนเขียนฝันไว้ข้างฝาอย่างนี้ดี
มีเราเขียนอะไรไว้ข้างกำแพงอย่างเงี้ยอยู่
เออเขียนเอา
ไหมครับ
มีไหม
คือหน้าประตูจริงๆหนูยังคิดเลยว่าหนูเป็นคนเขียนหรือเปล่าเดี๋ยวจำไม่ได้อะไรเงี้
เออเออเออ
เออ
ยใช่แต่ว่าข้างบ้านที่มันอยู่ข้างๆที่เป็นสติกเกอร์อะไรเงี้ยพ่อหนูเขาเป็นคนเขียนเอง เขียนแปะให้ข้างบ้านอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่
อืมข้อความ ข้อความว่าไง
หลวงพ่อขอมอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เออ
เห็นใต้โพสต์นั้นอิงฟ้าก็โพสต์บ้านที่บอกว่าทำให้คุณแม่สำเร็จแล้วพอมองย้อนระยะทางไปเราภูมิใจในตัวเองยังไง
อืม
มากมากมากๆค่ะ เพราะว่า แล้วมันอยู่ไม่ไกลกันด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วตัวแม่เองเขาก็แบบดีใจที่มีบ้านเป็นของตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็ภูมิใจมากๆ
อืม
ด้วยด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรา
โอเค อะ ไป ไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดแบบอ่าเรื่องของ แอล จี บี ที คิว ก็เรื่องของสมรสเท่าเทียมก็ผ่านมา
มันผ่านมาขั้นหนึ่งแล้ว
ขั้นหนึ่งแล้ว
แล้วคนก็แบบพุ่งมาที่เราว่าเออ
อืม
เออ
ว่าเราเราเหมือนเป็นแบบกระบอกเสียงได้ดี
เราเห็นยังไงบ้างอะ
เอาจริง ๆ อะ เป็น เป็นกระบอกเสียงได้ดีเลยสำหรับ เอ่อ
เรื่องนี้อ่า
อันนี้ เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนแรกที่พอทราบว่ามีปัดตกก็แอบ fail เนาะ
อืม
fail ว่าอ๋อไม่ผ่านอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่พอมาได้ติดตามข่าวแล้วก็รู้ว่ามันผ่านมากระบวนการหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อาครึ่ง
ก็มีน้ำตาแตกเหมือนกัน
เออ
ใช่ เพราะเราดูภาพบรรยากาศที่คนเขาเขาร้องไห้ที่เขาดีใจกันแล้วแล้วก็อินไปด้วยอย่างน้อยเราก็
อา
เป็นเสียงที่แบบเสียงหนึ่งที่เราเราพยายามเป็นกระบอกเสียงมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องของ แอล จี บี ที คิว เรื่องของสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะดีใจมาก ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ความหวังเราก็ลุ้นไหมว่าจะให้ อ่า ก้าว ๆ ต่อไปของ ของกระบวนการเนี้ยมันสำเร็จ
ลุ้น คิดว่ามันมันมันยังได้มากกว่านี้แต่แต่ว่าเข้าใจว่ามันบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา
อืม อืม
อืม
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยได้เห็นการยอมรับมากขึ้นก็โอเค
ใช่เพราะเหมือนหลายคนก็คือชื่นชมอิงฟ้าดีกว่า
อืม
ที่แบบเป็นคนเหมือนเปิด เปิดโอกาส เปิดโลก เอ่อ เปิดให้คนแบบเข้าใจตรงตัวนี้ ข มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกไงบ้าง?
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าโหหนูมาอยู่ตรงนี้หนูก็โดนดราม่าเยอะเหลือเกิน
อืม
แบบคนว่าก็เยอะ คนให้กำลังใจก็เยอะอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันพิสูจน์ทำให้หลายๆคนเห็นว่าสิ่งที่เรายืนตรงเนี้ยมันไม่ได้แค่ตัวเราเองคนเดียว
อืม
แต่มันก็เพื่อทุกคนแหละ โดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยค่ะ
อิงฟ้าอยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่ออกมาสู้เรียกร้องเรื่องนี้เหมือนกับเราไหมไหมคะ
เออจริงๆอ่ะหนูว่าเขาอ่ะไม่ได้อย่าใช้คำว่าเรียกแบบมาเรียกร้องเลยเหมือนเขามาทวงคืนมากกว่าในสิ่งที่เขาควรจะได้รับ
อ่า อืม
ก็เออเป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะเชื่อว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันสิ่งที่สำคัญที่สุดของ แอล จี บี ที คิว มันคือการยอมรับ อย่างน้อยขอขอให้รักกันเองก่อน
อา
อย่าเพิ่งบูลลี่กันเอง อย่าเพิ่งเหยียดกันเองเราเชื่อว่าถ้าสมมติว่ากลุ่มเราเอ่อกลุ่ม แอล จี บี ที คิว แข็งแรงมากพอไม่ว่ามันจะเจอปัญหาอะไรหรือจะต้องไปเรียกร้องสิทธิอะไรไปทวงคืนสิทธิอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่ปัญหาเลย ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ะ <laughs>
สวย
ค่ะ
อินเสิร์ต